หนูจะเอ่อในประมาณเดือนหน้าเนี่ยค่ะหนูจะเอ่อหนูจะทำเรื่องกู้กองทุนนะคะ
จ้ะ
หนูจะผ่านไหมคะ
มีโอกาส มีโอกาสแต่จะถูกสอบนี่ไงที่อาจารย์ถึงบอก
มีโอกาส ค่ะ
วันนี้หนูจะต้องหมั่นตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์
อ๋อ จะต้องมันมันผ่านไหมคะผ่านแบบว่าหนูจะได้เงินกองทุนอันนั้นมาไหมคะ
มีโอกาสนะคะมีโอกาสผ่านแล้วได้
อ๋อ
แต่จะผ่านได้นั้นจะต้องจิต เขาเรียกจิตต้องนิ่ง
ค่ะ
เพราะตัวหนูจะมีอุปสรรคจากบุคคลอิจฉาริษยา
อืม
แก่งแย่ง
ค่ะ ค่ะ
เอกสารสัญญามักจะถูก ใส่ร้ายป้ายสีสังเกตไหม
อ๋อจ้ะ
เออเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสอบ คุณกาญจนาทั้งสิ้นนะ
อืม ค่ะทดสอบครั้งนี้หนูคงจะหมดแล้วมั้งคะอาจารย์
จ้ะคนเราเขาบอกว่าการสอบนั้นไม่มีวันหมดจะหมดต่อเมื่อปิดฝาโลงคือตะตะปูสี่ตัวตอกลงฝาโลงนั่นคือจบ
อ๋อค่ะ
แต่การสอบนั้นจะเบาบางเล็กน้อยน้อยลงตามลำดับขั้น
อืม ค่ะ
นะอยู่ที่เรา
แล้วหนูต้องทำไงบ้างอะคะ
อะไรนะคะ
หนูจะต้องทำยังไงบ้างคะ
คือหนึ่งณขณะนี้สภาวะที่อาจารย์เห็นในพื้นดวงที่บอกว่าเริ่มศึกษาวิชาพระพุทธเจ้าก็คืออ่านศึกษา อ่านหนังสือธรรมะหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องเสริมเติมพลังด้วยการไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์นะคุณกาญจนา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจะทำให้การปฏิบัติหรือการเรียนวิชาพระพุทธเจ้าเร็วขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแล้วก็ส่งบุญกุศลนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรโดยตรง
ค่ะ
นะเราไม่ต้อง
ค่ะหนูจะทำเฉพาะวันอาทิตย์กับวันพระได้ใช่ไหมคะ
ได้จะได้จ้ะ
แค่สองวันนี้ก่อนได้ใช่ไหมคะ
ให้เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน
อ๋อจ้ะ
ค่ะแล้วก็ให้ขึ้นธูปนะเก้าดอกพวงมาลัยหนึ่งพวงน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ผลไม้สามอย่างที่หิ้งพระเรานะ
จ้ะ
จ้ะขอบารมีพระพุทธองค์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระแม่กวนอิมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะจ๊ะ
จ้ะ
ให้เริ่มทำแล้วการเงินที่เราหวังจะได้
จ้ะ
นะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เตือนเลยคือคำพูด
จ้ะ
เวลาพอโมโหปุ๊บพูดปั๊บเป็นไง
ใช่จ้ะ
โอ้โหพอพูดปุ๊บนี่อยากจะรูดซิปปากรูดไม่ทันซะแล้ว
จ้ะ
นะให้ให้อันนี้ให้ให้พยายามกำหนดจิตให้ได้นะคะเพราะว่าปากของเขาเรียกว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโท
จ้ะ จ้ะ
บางทีเราพูดไปเนี่ยเขาบอกพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง
จ้ะ
นะจ๊ะนะโชคดีนะคุณกาญจนา
จ้ะ จ้าขอบคุณค่ะอาจารย์ขา
จ้าองค์พระแม่คุ้มครองจ้ะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ ก็ขอให้สิ่งที่หวังสมปรารถนาให้ปฏิบัติตามที่บอกเพราะว่าพื้นดวงชะตานั้นมีสายสัญญาในอดีตชาติก็คือวิบากกรรมบุพกรรมนั่นเองนะจ๊ะไม่มีใครเกิดมาไม่มีกรรม
ค่ะ ค่ะ
กรรมคือการกระทำมีกรรมดีและกรรมไม่ดีนั่นเองถ้าใครบอกอุ้ยฉันเกิดมาลอยตัวเลยไม่มีอะไรผูกติดเลยไม่ใช่ลูกโป่งนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตคนเราไม่ใช่ลูกโป่งลอยเท้งเต้งนะชีวิตคนเราผูกติดอยู่กับกรรมดีและกรรมชั่วนั่นเองนะคะที่เขาบอกว่ากรรมดีส่งผลเขาเรียกว่าดวงดี กรรมไม่ดีส่งส่งผลเขาเรียกว่าดวงตกนั่นเอง
อืม
นะเวลาดูดวงหรือโหราศาสตร์ดูกันก็บอกว่าอุ้ยดวงคุณช่วงนี้แย่เลยเขาเรียกว่ากรรมไม่ดีส่งผล
ค่ะ
เวลาอุ้ยดวงดีมากเลยทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่องเขาเรียกว่ากรรมดีส่งผล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรรมดีจะส่งผลชั่วนาตาปีตลอดชีวิตนั้นย่อมไม่มี
ค่ะ
แล้วก็กรรมไม่ดีจะส่งผลชั่วนาตาปีก็ย่อมไม่ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตคนเหมือนเข็มนาฬิกาเวียนเวียนเวียนวนอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราไม่อยากจะเวียนไม่อยากจะวนไม่อยากจะเวียนหัวเราก็ต้องตั้งสติ
ค่ะ
นะตั้งสติก่อนที่เราจะแก้ไขปัญหาทุกเรื่อง
ค่ะอาจารย์
อืม
ค่ะท่านใดที่สนใจจะบูชาวัตถุมงคลหรือต้องการสอบถามเรื่องอื่นๆนะคะสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะจะมีผู้รู้ผู้ชี้แนะให้รายละเอียดต่างๆค่ะ
จ้ะ
และนอกจากนี้นะคะท่านใดนะคะที่ต้องการนะคะจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องพระในบ้านหรือการทานเจหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับที่ตั้งของ
จ้ะ จ้ะ
พี แอนด์ พี Helpful นะคะหรือศูนย์สุขภาพ
จ้ะ
บัวทิพย์นะคะสามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เช่นกันค่ะคนเรานะคะเดี๋ยวนี้นะคะก็มีสภาวะนะคะที่ค่อนข้างที่จะกดดันมากมายไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางสภาพอากาศนะคะความเป็นอยู่นะคะจิตใจของเราหรือว่ามีปัญหามากมายมารุมเรานะคะก็ขออย่าให้คนเรานะคะอย่าย่อท้อนะคะต่ออุปสรรคนะคะให้เรานะคะเก็บนำมานะคะแล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขค่ะแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันข้างหน้าได้นะคะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะอาจารย์
จ้ะก็อาจารย์ต้องบอกว่าชีวิตของคนเรานั้นน่ะไม่มีอะไรบังเอิญอยู่ในโลกใบนี้
ค่ะ
ล้วนมีที่มาและที่ไปเช่นเรามาเกิดเป็นลูกเป็นแม่กันก็ต้องมีที่มา
ค่ะ
มาเกิดเป็นพี่เป็นน้องกันก็ต้องมีที่มา
ค่ะ
มาเกิดเป็นสามีภรรยา ก็ต้องมีที่มา มาเปิดเกิดเรื่องราวเขาบอกคนเราเนี่ยมีเรื่องราวที่เกี่ยวพันกันมาแล้วทั้งสิ้นในอดีตชาติ
ค่ะ
ไม่มีอะไรบังเอิญที่อยู่ดีๆแม้ฉันมาเป็นแม่เธอเธอมาเป็นลูกฉัน แล้วฉันก็ไปมีสามีเป็นพ่อเป็นแม่คนล้วนเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันเขาเรียกว่าบุพบุพกรรมที่ทำมาบุพกรรมก็คือบุพเพสันนิวาสที่เขาบอกว่าบุพเพพามาพบกันปะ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 ประสบพบพักเนี่ยล่ะที่ฉันรักเธอเธอรักฉันเนี่ยที่เขาเรียกบุพเพ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่คำว่าบุพเพนั้นน่ะมันมีบุพเพไปแล้วก็เพมา
ค่ะ
บางทีลมเพลมพัดแต่ส่วนใหญ่คนสมัยนี้จะเป็นลมเพลมพัดคบกันได้ไม่นานก็จรจากเพราะอะไรจิตใจไม่มั่นคง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสติคบกันโดยไม่มีสติเช่นวัยหนุ่มวัยสาววัยนี้เวลาอยากจะคบกันก็คบกันเวลาอยากจะเลิกคบกันก็เลิกคบกันโดยไม่มีเหตุผล
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าคนเราจะทำอะไรถ้าเราอยู่กับสติตลอดเวลาหรือมีเหตุผลต่อชีวิตแล้วก็มีคุณธรรมนั่นเองคนเราต้องมีคุณธรรมน้อมนำทุกเรื่องถ้าขาดคุณธรรม
ค่ะ
น้อมนำอะไรก็ไม่เข้ามาสักเรื่องเดียว
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเรื่องดีๆไม่มามาแต่เรื่องไม่ดีแต่ถ้ามีคุณธรรมมีแต่เรื่องดีๆนะคะเรื่องไม่ดีก็จะไม่เข้ามาหาเราเพราะเรามีกรอบแห่งคุณธรรมคุ้มกันภัยเราอยู่นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ฝากเอาไว้นะคะอาจารย์
อืม จ้ะ นะคะแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดอาจารย์ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยชีวิตของคนเรานั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้เรามีเขาเรียกว่ามีสติเมื่อมีสติเราจะเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาจะแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์เห็นแต่ละคนอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยโอ้โห เห็นหน้าเห็นตากันแล้วเนี่ย เหมือนหมีแพนด้าเลยเขาเรียกว่าขอบตาช้ำกังวลคิดมากวิตกนะคะคิดไม่ตกเลยชีวิตนี้จะทำยังไงกับภาวะเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงภัยพิบัติเกิดขึ้น
ค่ะ
และปีนี้อาจารย์ต้องบอกว่าน้ำท่วมอย่างเงี้ยสงสัยเศรษฐกิจข้าวจะแพงขึ้นแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เรารู้จักอยู่รู้จักกินนะคะอย่ากินทิ้งกินขว้างคนที่อดอยากมากมายที่อยู่ในประเทศนี้ที่เราอยู่หรือในโลกนี้ยังมีอีกมากมายให้รักษาวาสนาของเรารู้จักกินรู้จักใช้ชีวิตเราจะได้เขาเรียกว่ายืนอยู่ได้ถ้าเราไม่รู้จักอยู่รู้จักเป็นชีวิตเราก็จะอยู่อย่างเขาเรียกว่า
อืมค่ะ
สุขสุขดิบดิบ
อืมค่ะ
คำว่าสุขสุขดิบดิบก็คือจะสุกก็ไม่สุกจะดิบก็ไม่ดิบเหมือนมะม่วงเห็นไหมคะบ่มแก๊สเปรี้ยวเลยดูข้างนอกก็สวยดีเหมือนกันชีวิตคนเราถ้ารู้ถ้าเราจะใช้ชีวิตแบบดูดีแต่ข้างนอกแต่ภายในตะติ้งโหน่งอย่างนี้ก็แย่นะเพราะฉะนั้นเราต้องดีทั้งข้างนอกและข้างใน
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก่อนจะดีทั้งข้างนอกข้างในก็ต้องดีจากภายในคือจิตใจของเรานั่นเอง เมื่อจิตใจดีก็จะส่งผลต่อร่างกายหน้าตาผิวพรรณสิ่งต่างๆก็จะตามมาแล้วก็เกิดปัญญานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้ให้น้อมนำวิชาของพระพุทธเจ้าคำสั่งสอนหรือคำ เมตตาของพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์พระแม่กวนอิมบอกอยู่เสมอว่า สิ่งใดก็แล้วแต่เมื่อเราเดินแห่งทาง ความถูกต้องชีวิตของเราก็จะถูกต้องแต่ถ้าเราเดินหนทางแห่งความคดชีวิตเราก็จะคดเคี้ยวเลี้ยวลด หาที่จบแห่งความดีไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้นนะ อืม
ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราไปรับสายกันนะคะ
จ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดหน่อยค่ะ
ธนาพรบุตรปัจฉาค่ะ
อะไรนะคะ
ธนาพรบุตรปัจฉาค่ะ
ค่ะวันเดือนปีเกิดค่ะ
แปดมกราคมสองห้าสามห้าค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
สิบแปดปีค่ะ
เกิดวันอะไรคะ
เกิดวันพุธค่ะ
เกิดที่จังหวัดอะไรคะ
เกิดที่มุกดาหารค่ะ
ตอนนี้รับชมที่ไหนคะ
ที่สงขลาค่ะ
อืมคุณค่ะ
จ้าหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อธนาพรบุตรปัจฉาค่ะ
ธนาพรเบาเสียงทีวีหน่อยนะหนูธนาพร
ค่ะค่ะ
จ้าถ้าหนูไม่เบาหนูเราจะสื่อสารกันไม่ได้นะคะ
ค่ะ
จ้ะเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่โทรมาเจ้าห้อยเจ้าโหนเขาก็เลยไปสกัดจุดเลยเห็นไหมเสียงฟีดดีๆนะตอนสองทุ่มถ้ามาตอนตีสองเนี่ยทีมงาน
ฮัลโหล
แย่เลยนะคะ นะเลยไม่รู้รายการตาทิพย์หรือรายการขนหัวลุกกันแน่นะ จ้ะ ได้ยินไหมหนูธนาพร
อ๋อได้ยินค่ะ
จ้ะหนูทำอะไรอยู่ปัจจุบัน ปัจจุบันทำอะไรหนูธนาพร
ฮัลโหล
ได้ยินเสียงไหมจ๊ะ
ฮัลโหล
เบาเสียงทีวียังคะ
อ๋อเบาแล้วค่ะ
จ้ะแล้วหนูก็ต้องนั่งแบบมีสมาธิด้วยนะถ้าหนูบิดไปบิดมาคลื่นมันคลื่นมันจะส่ายไปด้วยนะหนูนะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะอ่ะหนูจะถามอะไรจ้าว่ามา
อ๋อถามเกี่ยวกับเรื่องความรักอะค่ะ
อ่าหนูกำลังทำอะไรอยู่ณขณะนี้
คะ
ทำงานหรือศึกษาอยู่
อ๋อเรียนค่ะ
เรียนอะไรอยู่จ๊ะ
เรียนอยู่ปวชสามแล้วค่ะ
ปวชสามถามเรื่องความรักว่า
ค่ะ
ว่าอะไร
ว่า
รักเอ่ยจริงหรือที่ว่าหวานใช่ไหม หรือทรมานใจคนใช่ไหม
อะไรนะคะ ค่ะ
จ้ะแต่อาจารย์ต้องบอกเลยตอนนี้หนูกำลังอยู่ในในในเขาเรียกว่าในท่อนที่ว่ารักจริงทรมานใจคนละตอนนี้หนูว่า กำลังอยู่ทางสามแพร่งเลยใช่ไหมเป็นรักสามเศร้าอ่ะหนูธนพร
ค่ะ ค่ะ
คิดไม่ตกใช่ไหม
ฮัลโหล
เออใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
จ๊ะ ว่าจะคบใครดี
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
จ๊ะ แล้วหนูจะทำยังไงกับชีวิตตอนนี้สับสน ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าตอนนี้ดาวสุภาความรักหรือดาวความรักหนูยังไม่นิ่งนะคะ
ค่ะ
ยังมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะคะของหนูต้องอายุยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้า
ค่ะ
ความรักถึงจะถาวร นะหนูธนาพร
ค่ะ
จ้ะอ้าวอยากรู้เรื่องอะไรถาม
แล้วแล้วถ้าเกิดหนูเรียนจบแล้วถ้าเกิดว่าไปสอบต่อแล้วจะติดไหมคะ
ไปสอบต่อจะติดไหม
ค่ะ
ดวงนี้อาจารย์ต้องบอกว่าหนูเป็นคนขี้เบื่อ นะเป็นคนขี้เบื่อใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ชอบอ่านหนังสือขี้เบื่อเพราะฉะนั้นถามว่าอยู่ที่ความมุ่งมั่น หนูอยู่ที่ความมุ่งมั่นของตัวหนูเองนะคะเพราะหนูเป็นคนขี้เบื่อแล้วก็เป็นคนขี้กังวล นะ เพราะฉะนั้นถามว่าติดไหมโอกาสติดในสิ่งที่เราเลือกยากแต่สิ่งที่เราไม่เลือกจะติดจำไว้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
จ้ะส่วนดาวสุภาพความรักของหนูต้องอายุยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าถึงจะมั่นคงนะจ๊ะ นะ
ฮัลโหล
แล้วดวงนี้ตอนอายุสิบห้าเนี่ยก็แกว่งแกว่งไกวไกวมารอบนึงแล้วหนูธนพร
ค่ะ
จ้ะอาจารย์บอกว่าให้หนูเขาเรียกว่าพักลบก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งลบกับความรัก ให้ลบกับการเรียนนะจ๊ะ
ค่ะ
เพราะถ้าหนูลบไปตอนนี้คนที่เขาเรียกว่าต้องนั่งจับตาตาสว่างเบิกตาโตตลอดเวลาก็คือผู้ปกครองหนูว่า เป็นห่วงเป็นห่วงใช่ไหม
ค่ะ
ใช่เปล่า
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นวันนี้คุณแม่ กว่าจะหาเงินได้มาให้เราเรียนหนังสือนั้นน่ะท่านยากลำบากกาย
อาจารย์คะแล้วแล้วหนูโดนแฟนบอกเลิกนี่แล้วเขาจะกลับมาหาหนูไหมอะคะ
หนูโดนแฟนบอกเลิกกับบอกแม่บอกว่าเลิกเรียนหนูเอาอันไหน ถ้าแม่บอกไม่มีตังค์แล้วเลิกเรียนหนูว่าไหนเจ็บปวดกว่าลูก หืม ถ้าแม่บอกหนูไม่ต้องเรียนแล้วลูกแม่ส่งไม่ไหวหาเงินไม่ได้กับแฟนบอกเลิกอันไหนเจ็บปวดกว่า ให้หนูเลือกอันไหนว่าเจ็บปวดกว่าหนูธนพร ฮะ หนูว่าไหนเจ็บปวดกว่าคะ ให้หนูเลือกเอาถ้าสองอย่างนี้หนูควรจะเลือกอะไร ตัวหนูเอง อาจารย์บอกแล้วหนูอายุยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าถึงจะมั่นคงนะหนูธนพร ค่ะ